Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
วันนี้หล่อมาก เฮียจับมือหน่อยอันนี้ให้ค่ะ
เอาไว้ไปอยู่กับใครนะอากิโกะนะ ทำหายไปยัง
อยู่เฮียจับมือหน่อยค่ะ เอาไว้
ไม่ใช่
เอาไปอีก
ผลิตด้วยใจผลิตด้วยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวหิวหรือว่าอะไร
หิวเหรอเฮีย พอไหมอันเดียวอ่ะ
นี่นี่ขายของหรือหิวเนี่ย หิว
เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกไหมอ่ะ
เอาแก้มลูกชิ้นแบบนี้นะ เอาอีกไหม
มีที่เก็บรางวัลหรือเปล่า
เขามีน้ำเขามีน้
ต้องน้ำเขาต้องน้ำเขา
เกินขวดไหมอ่ะเราก็มีนะ
ำโอ้ยอย่าบอก
มีหรือเปล่า เอามีแล้วนี่
อู้ขอโทษ
เย้
โอ้ยเฮียเก่งแล้ว รักนะ ผลิตค่ะบ๊ายบายนุช
ยินดีค่ะ
ไม่ลืม
บาย รักเป๊ก
มากมายที่สุดในโลกชีวิตจักรวาลบอโลโตเซสวิตดาวเซเว่นโอทูเลยและ ไม่ร้องไม่ร้อง
วันเกิดปีนี้ไม่ได้ฉลองเหมือนกันนะครับต้องต้องเดี๋ยวต้องไปที่ฟิลิปปินส์แล้วนะครับไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ
เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวให้สนุกนะ
เดี๋ยวไล่เพื่อนนะไล่เพื่อน
โอเค กินน้ำเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
ไม่เอาไลฟ์ฝนตกนะไม่เอาไลฟ์ฝนตก
คุยกันด้วยนะ บ๊ายบาย
พี่โป้งเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบาย
ขออนุญาตนิดนึงครับ ครับ นะครับ
อย่าลืมพิกกี้นะ